realme 7 Pro ใหม่ ที่ไม่ว่าชีวิตจะเร่งแค่ไหน ใหม่ก็ไม่กังวล พร้อมได้เร็วกว่าด้วย Super Dart Charge 65 วัตต์ เร่งสปีดทุกขุมพลังด้วยประสิทธิภาพของ CPU Snapdragon 720G ที่แรงเหนือใคร ไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ ด้วยกล้องหลัง 4 เลนส์โซนี่ 64 ล้านพิกเซล ที่ช่วยให้ใหม่เก็บทุกภาพได้ง่ายอย่างมืออาชีพ และทำให้ใหม่กล้าที่จะโดดเด่นในทุกๆที่ ใหม่ realme 7 Pro 65 วัตต์ สู่การชาร์จที่เหนือขั้น พร้อมแล้วให้คุณเป็นเจ้าของ